น้องอยู่มต้นนะครับ อยู่มสามก็มีมือถือไปใช้แล้วที่โรงเรียนแต่ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงสองคนนี้
อืม
ถูกคุณลุงท่านหนึ่งครับ มาขโมยไป แล้วเหตุผลก็คือว่าก็อยากได้มือถือใหม่ แต่ไม่มีเงินไปซื้ออ่ะคุณผู้ชม นี่หลักฐานสำคัญเลยครับ ปั่นจักรยานไฟฟ้านะครับ หลบหนีอ่ะขออภัยจักรยานธรรมดานะ ปั่นหนีไปนะครับ หลังจากที่เอาอาวุธมีดครับไปชิงโทรศัพท์มือถือของเด็กนักเรียนหญิงสองคน เด็กเขาก็นั่งทำกิจกรรมกันอยู่ที่ศาลาหน้าโรงเรียนครับ ในพื้นที่ดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรี แล้วพอฝั่งของคุณลุงที่ก่อเหตุอายุ หกสิบสี่ ปี ได้มือถือไปปุ๊บ เอาเงินบางส่วนไปใช้แล้วด้วยนะครับ เหลือเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปครับ ไปจับตัวคุณลุงมาได้ ของกลางเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ก็คือมือถือสองเครื่องของเด็ก
อืม
แล้วก็เงินที่เหลือ แล้วก็มีดที่ก่อเหตุ
ค่ะ เออ นี่เป็นของกลางนะคะ ก่อเหตุก็ยอมรับเลยว่าผมก่อเหตุจริงๆแหละ ผมน่ะจี้โทรศัพท์ของเด็กๆไปจริงๆ เอาเงินสดที่ติดมาไปจ่ายค่าไฟ
อืม
หนึ่งร้อยสิบ บาท สาเหตุที่ทำอย่างที่น้องแชมป์บอกเลยค่ะ ผมอยากได้มือถือเครื่องใหม่ค่ะ
ได้ อยากได้นี่นะ
อยากได้โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ลุงเสียพอดีใช่ไหม
เออไม่ค่อยดีอยู่ไม่ได้ซื้อด้วย
อืม
ก็ไว้ดูเวลาไว้เปิดเพลงฟังอะไร
โทรศัพท์เครื่องเก่าเป็นไรครับ
เออ แย่แล้วลวนนะ
เสีย
อืมได้แต่โทรเข้าโทรออกเฉย
เอออยากได้มือถือใหม่แต่ว่าไปขโมยเอานะครับ
อื
แต่ตัวลุงบอกผมไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุนะ
ม
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ค่ะ
ทำครั้งแรกเลย ไม่ได้ทำมาหลายครั้ง
ค่ะ
ถามว่าเข็ดไหมเข็ด ไม่กล้าทำอีกแล้วนะครับ ก็โดนแจ้งข้อหานะครับ แล้วพอไปเช็คประวัติดูไม่เคยมีประวัติลักทรัพย์ ไม่มีสารเสพติดนะครับแต่ความผิดมันก็เกิดขึ้นแล้วอะนะขโมยเข้าไปแล้วอะ
อื ม ใช่ ค่ะ ก็มีความผิดเนาะ